ครับกลับมาพูดกันถึงโวลต์ต่ำตัดกันนะครับโวลต์ต่ำตัดก็มีตัวที่ calibrate โวลต์ให้ตรงกับ charger ได้นะครับแล้วก็ตัวที่ไม่สามารถที่จะ calibrate โวลต์นะครับหรือว่าโวลต์ difference เนี่ยนะครับให้ตรงกับ charger ได้นะครับวันนี้ผมได้โวลต์ต่ำตัดที่สามารถ calibrate โวลต์นะครับให้ตรงกับโวลต์ของ charger ได้นะครับเพื่อการตั้งโวลต์ต่ำตัดแบบไม่พลาดนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนช่องมือใหม่โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ สืบเนื่องจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับที่เราทำวงจรแป้นนะครับอินเวอร์เตอร์พร้อมใช้งานกันในลักษณะแบบนี้นะครับโดยมีโวลต์ต่ำตัดนะครับตัวนี้ผมได้โวลต์ต่ำตัด ตัวใหม่มานะครับ โวลต์ต่ำตัดตัวใหม่ตัวนี้นะครับสามารถตั้งโวลต์นะครับ ตั้งโวลต์ตรงเนี้ยนะครับให้ตรงกับ ตัวของ charger ได้นะครับมันค่าความคลาดเคลื่อนจะน้อย นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับตอนนี้โวลต์นะครับ อยู่ที่ 13.2 นะครับ ส่วนตัวของ charger เนี่ยอยู่ที่ 13.1 นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้นะครับกด ค้างไว้ นะครับ เลขก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับแล้วก็ตั้งให้เหลือ 13.1 นี่นะครับ เราก็ปล่อยให้เขากระพริบ จนหยุดไป นี่นะครับ 13.1 นะครับตัว charger ก็ 13.1 นะครับโวลต์ก็จะใกล้เคียงกันทีนี้มาดูการตั้งโวลต์ต่ำตัดนะครับ โอเคเอาใหม่นะครับเมื่อกี้มือไปโดนปุ่มนะครับ stop โวลต์ต่ำตัดเรามาดูโวลต์ต่ำตัดกันนะครับนี่ครับ กด double click นะครับจุดตรงนี้จะ กระพริบนะครับตัวนี้ผมจะตั้งไว้ที่ 11 นะครับ 11.1 นะครับประมาณ 11 โวลต์แล้วกันนะครับ 11 โวลต์นี่นะครับ นี่ตั้งต่ำไปที่ 11 โวลต์นะครับตอนนี้ทำงานนะครับเมื่อกี้นี้อยู่ที่ 12 ไม่ทำงานนะครับตอนนี้โวลต์ต่ำตัดทำงานแล้วนะครับจ่ายไฟออกมาให้รีเลย์นะครับรีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์คอย 12 โวลต์นะครับ คอย 12 โวลต์รับระบบ 12 โวลต์เข้ามานะครับเปิดการทำงานของ 220 ที่ออกจากปลั๊กเรียบร้อยแล้ว นะครับเปิดการทำงานเพื่อจะมาจ่ายให้ 220 ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรา reconnect กลับเข้ามาที่ 2 โวลต์เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เราก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับที่ 2 โวลต์นี่นะครับก็เป็นระบบ งานแป้นนะครับ กับที่เราเคยรีวิวกันไว้ก่อน EP ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นงานแป้นแบบ ง่ายๆนะครับงาน DIY ทำกันได้เลยเองเลยนะครับผมทิ้งรูปวงจรไว้ให้แล้วนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับมือใหม่โซลาร์เซลล์นะครับ ไป ต่อวงจรกันตามนั้นได้เลยนะครับ ก็มีหลากหลายแบบนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราดูวิธีการเซตโวลต์ต่ำตัดไปแล้วนะครับการ calibrate ค่าให้ตรงกันนะครับ ไม่ใช่ว่าโวลต์ต่ำตัดทุกรุ่นจะ calibrate ได้นะครับก็ เราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าตัวไหนจะ calibrate ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูการใช้โหลดนะครับของแป้นนะครับอินเวอร์เตอร์ในลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบ Modify นะครับ หรือว่าอินเวอร์เตอร์นะครับหรือว่าอินเวอร์เตอร์แบบ Pure Sine Wave แบบนี้นะครับตัวนี้ Pure Sine Wave นะครับตัวนี้ Pure Sine Wave ที่500 วัตต์นะครับส่วน2ตัวนั้นจะเป็น Modify นะครับสังเกตจาก รูปตรงนี้นะครับนี่เป็นรูปคลื่น สวยๆอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปคลื่นที่เขาบอกมานะครับก็จะเป็น หยักๆอย่างนี้นะครับให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ สำหรับท่าน ที่เป็นมือใหม่ก็ดูแบบนี้นะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับถ้าเป็นแบบ Pure Sine Wave อย่างนี้นะครับสามารถที่จะเปิดมอเตอร์แบบนี้นะครับได้อย่าง ราบรื่นนะครับไม่มีเสียงฮึมฮัมฮึมฮัมให้รบกวนนะครับ ทีนี้จะมาเทียบให้ดูนะครับว่า งานแป้นในลักษณะแบบนี้นะครับสามารถใช้โหลดอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ใช้โหลดในลักษณะไหนนะครับถ้าเป็นวัตต์ต่ำๆในลักษณะนี้นะครับก็เอาไว้เน้นใช้งานพวกหลอดไฟนะครับแสงสว่างนะครับทีวี LED สัก17 นิ้ว ก็รันได้นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พัดลมนะครับพัดลมสัก14 นิ้วนะครับ14 นิ้วสักเครื่องหนึ่งนะครับตัวนี้ผม test ที่8 นิ้วนะครับประมาณ8 นิ้วนะครับพัดลมตัวเล็กนะครับการจะเปรียบเทียบกับพัดลม DC นะครับพัดลม DC แบบนี้นะครับผมจะ test ที่พัดลม AC ก่อนนะครับตัวเล็กๆแบบนี้นะครับว่าเขากินกระแสจากแบตเตอรี่เนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วทำไมเราควรถึงเลือกใช้ อุปกรณ์ที่เป็น DC นะครับ ที่เป็นโหลด DC ซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อประหยัดพลังงานนะครับตอนนี้ผมจะเปิดอินเวอร์เตอร์นะครับเปิดอินเวอร์เตอร์เข้ามานะครับเปิดอินเวอร์เตอร์ติดนะครับ บางรุ่นพัดลมก็จะ ดังขึ้นมาแบบนี้นะครับติดทำงานขึ้นมาแล้วก็ ดับไปนะครับบางรุ่นก็ติดตลอดนะครับ นี่พัดลมทำงานแล้วนะครับนี่พัดลมทำงานแล้ว โอเคนี่พัดลมทำงานแล้วนะครับทีนี้มาดูกระแสนะครับมาดูกระแสฝั่ง DC นะครับฝั่ง DC ว่า กินเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ3 แอมป์ครับผม ครับ3 แอมป์นะครับถ้าแบตเตอรี่ ลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย5 แอมป์แบบเนี้ยนะครับ เปิดพัดลมตัวนี้ก็อย่างมากก็เปิดได้แค่ชั่วโมงเดียว นะครับเปิดได้แค่ชั่วโมงเดียวนะครับทีนี้เรามาดูพัดลมที่เป็นพัดลม DC นะครับพัดลม DC เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ มาดูพัดลม DC นะครับพัดลม DC เนี่ยนะครับแป้นเนี่ยนะครับเราออกแบบให้มีแจ็คนะครับ DC อยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับนี่นะครับสายพัดลมปื๊ดไล่มาปื๊ดลงไปพัดลมตัวนี้นะครับทีนี้ผมเปิดที่ control charger นะครับ นี่นะครับพัดลมติดแล้วครับ นี่นะครับเป็นพัดลม DC นะครับเป็นพัดลม DC นี่นะครับ ทีนี้ไปดูกระแสกันนะครับ กระแสเนี่ยนะครับ charger ตัวนี้สามารถกดดูกระแสโหลดได้จาก charger เลยนี่นะครับโหลด1แอมป์เดี๋ยวเรามาวัดด้วย คลิปแอมป์กันนะครับว่ากินเท่าไหร่แบตเตอรี่ 1.23 แอมป์เห็นไหมครับ ถ้าเปิดผ่านอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับ ดึงพลังงานใช้พัดลม นะครับ8นิ้วนะครับ ที่3แอมป์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพัดลม14นิ้วนะครับของDC อย่างนี้นะครับก็กินกระแสที่1แอมป์นะครับถ้าแบตเตอรี่ตัวนี้5แอมป์โอ้ นะครับเปิดได้ 2-3 ชั่วโมงนะครับเปิดได้ 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ งานแป้นในลักษณะแบบนี้นะครับก็ควรเลือกใช้โหลดนะครับ ให้เหมาะสมนะครับกับตัวของอุปกรณ์เราด้วยนะครับ ทีนี้ว่า เราจะเอาแป้นพวกนี้ไปใช้งานกับอะไรนะครับ เรานอนไร่นอนนาก็แสงสว่างก่อนนะครับอันดับแรกอย่างที่1นะครับ อันดับที่2ก็คือ แสงสว่างนะครับเอาไว้ชาร์จพวกไฟส่องกบ ตามบ้านนอกเรานะครับผมเองก็อยู่บ้านนอกนะครับผมก็มีไร่มีสวนนะครับผมก็ใช้ชุดนี้แหละนะครับ ชุดนอนนาแบบเนี้ยนะครับเราก็ประกอบขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับก็เอาไว้ชาร์จไฟส่องกบ นะครับชาร์จมือถือแสงสว่างสัก2หลอดนะครับก็พ่วงออกไปจากปลั๊กตรงนี้เลย นะครับถ้าเกิดว่าใช้โหลด มากขึ้นไปล่ะโวลต์ต่ำตัดก็ทำงานนะครับตัดเลยนะครับแบตเตอรี่ก็ save ไปนะครับแผงที่จะมาชาร์จนะครับ แผงที่จะมาชาร์จนะครับก็แนะนำตั้งแต่160 170 190นะครับได้หมดเลยนะครับอย่างละแผง2แผงก็ได้นะครับต่อขนานกันนะครับแบตเตอรี่ก็แนะนำที่ประมาณ100แอมป์นะครับไม่เกิน150แอมป์นะครับ100แอมป์120แอมป์ได้นะครับไม่เกิน150สัก1แผง นะครับกับการอยู่ไร่อยู่สวนนะครับแบบพอเพียงแบบนี้นะครับมีแสงสว่างใช้นะครับชาร์จมือถือได้นะครับในลักษณะงานเบาๆแบบนี้นะครับ ใช้งานเกือบจะจริงจังหน่อยนะครับยังไม่ถึงกับแบบ เหมือนพี่ใหญ่รุ่นพี่ใหญ่ๆเขานะครับพวกอินเวอร์เตอร์แบบ switching ตัวใหญ่ high volt นะครับหรือจะเป็นอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์อะไรต่างๆนะครับพวกนี้งานเบาๆนะครับก็ เลือกใช้ให้เหมาะสมกับลักษณะงานก็พอนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับแป้นนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ พร้อมใช้งานนะครับก็ วงจรนะครับก็มีไว้ให้แล้วนะครับสำหรับ EP ที่แล้วก็ใส่ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยว EP นี้จะขึ้นไว้ให้อีกนะครับก็เพื่อนๆก็กดแล้วก็ stop ไว้อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไปดูวงจรนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เพิ่งจะเริ่มนะครับ เล่นพลังงานนะครับหรือว่าระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็ เอาไปทำตามกันได้นะครับสำหรับแป้นพร้อมใช้งานในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะครับก็สามารถ ถามเข้ามาได้นะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมือใหม่โซล่าเซลล์นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวไป ตั้งโวลต์ต่ำตัดก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ